ช่อง YouTube มันเปลี่ยน
อ่ะ
กดเข้าไป เบิ่งวิธีใน YouTube มันมีบอกอยู่
อืม
แต่ต้องใจเย็นๆเด้
เต หวัดดีจ้ะพี่น้องมากินข้าวนะอู้เสียงโซทูบโหลด
อืม
<laughs> ผักกะลายย่างผุดอะลาบปลาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ลูกหลาน ลาบปลาสู้ลูกหลานกินลูกหลาน จากสกลนครไม่ยาม ได้น้ำอะไรมาฝาก น้ำอะไรมาฝาก อืม เป็นเป็นบ่ลูกบักลินฟ้าเรียกเอาได้แม่ว่ามันสิแก้ไปหน้อยนึง
โอ้ยก็พอดี
พอดีปะเจ้ากินแล้วด้วย
อืม
อืม
ผู้บ่มีแข้วบอกว่าพอดี
อืม
<laughs>
อืมแก้ไปหน้อยนึง ลาบปลาดุกจ้ะอืมต้มหัวลูก อุ่นมันขึ้นเลยล่ะ อืมเจ้าตัวใส่มั้ยต้องอ้อม แกหยิบมาให้กูสิว่าเอง ถ้าไม่โซนบ่เผ็ดคุยเอาลูกคุยเอา
ถ้าประจำ
อืม
คุยเอา
ก็จำ อืมครับมาละ ข้างมาละหน้าบ้านตัว อืม ท่านต้มจืดโพด
เออ
อืม
แม่ส่วนแล้วมาจืดแต่ว่าแม่มาขม
แม่นแล้ว เจ้ามักขมเนาะ
แม่มาขมน้อยๆอื
ว่าเอาอันดิบมาให้มันกิน
มเรา คันว่า
จะต้องต้มเอากินลงไป
อืม
อืมโหลดไหม
อืมจังเลย ต้นน้ำต้มหัวจะว่าหันโคกเลย แก้วผม กินหลายๆลูกหลานกินแล้วเดินทาง ลงกรุงเทพต่อ
ขับรถวีวีผู้เดียว
ขับรถผู้เดียวเก่ง
เมื่อยก็พัก เข้าปั๊มพัก
อืม เล็กน้อยรุ่นไม้เขาเก่งเหมือน แก้วผมก็แซ่บแซ่บ กัดกว่าเลย อืม
จางหรือ เค็มล่ะลาบปลาแม่
แควดี
ก็ดีละ
ฟังบ่ พอดี มาเด้อลูกหลาน
มาเด้อลูกหลาน
คือเป็นซีดๆหืม
เขา บ่แม่นเป็นหวัดติ
คือเป็นซีดๆว่ามันจะเป็นหวัดสิแม่
ยามคืนบ่กินยาเด้อบ่ให้กินยา
กินซึ่ง หมด
ถึกอายฝนบอกเมื่อวานนี้ได้ถึกอายฝนว่าถึกเลยเนาะ
ถืกอิหยังฝนตกก็นั่งอยู่เทิงเรือนพี้สิไปถืกอิหยัง
อืม อืม
ยายนี่จะมันกินเป็นตาแซ่บ
ก็แซ่บแล้วเนาะแต่นายนะ
ปุบปับปุบปับเออ
<laughs> แม่จะมานายกันออกคลิปเลยนะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเอาละมาว่าก่อน